สวัสดีคุณผู้ชมครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว นอกลู่แรกวันนี้พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่วัดสุวรรณรังษีตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลมีโบสถ์หลังเล็กๆ อายุกว่า สองร้อย ปีที่มีความงดงามมากครับ พระครูสิทธิสุวรรณรังษีเจ้าอาวาสเล่าว่าอุโบสถหลังนี้เพิ่งจะบูรณะเสร็จนำพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์มาวางโดยรอบ ส่วนใบพัทธสีมารอบอุโบสถก็จะครอบด้วยเสิร์ฟมโนราครับ หน้าประตูทางเข้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ได้มีการปั้นพญานาคไว้สี่ตระกูล มีสีทอง สีเขียว สีขาว และสีดำครับ เจ้าอาวาสบอกว่าพญานาคที่อื่นจะอ้าปากทุกตัว แต่พญานาคที่นี่ปากจะไม่อ้าครับ เป็นคติธรรมให้คนที่เข้ามากราบไหว้ในพระอุโบสถให้สำรวมทั้งกายและวาจา มีต้นสมอไทยอายุกว่าร้อยปีครับ ซึ่งทางวัดเก็บรักษาไว้โดยสร้างอาคารครอบไปเลย ในอุโบสถยังมีพระประธานองค์สีทองอาราม มีหน้าตาคล้ายกับพระทางพม่าครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ได้ทาสีทองใหม่ทั้งองค์ ที่มีหน้าตาแบบนี้ชาวบ้านรุ่นก่อนๆก็ไม่ทราบว่าใครคือช่างที่มาปั้น ในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์กุฏิสุขุมพรหมคุณครับ ที่ได้รวบรวมของเก่าที่ชาวบ้านนำมาให้ เช่น เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตและวิทยุทรานซิสเตอร์ ขันเงินขันทองนำมาเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ชมกันครับ
อ่าก็ไม่มี
เป็นวัดที่มีของน่าสนใจหลายอย่างนะครับ